สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่ายครูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ด้วยความสามัคคี ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้ไป เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นห่วง ทหารหาญที่อยู่ตามชายแดน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เผยแพร่บารมีประสบการณ์มีผู้ ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ไว้ดังต่อไปนี้ว่า เป็นการเขียนจากลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ท่านเขียนไว้ว่า เป็นสิ่งที่ข้าน้อยตกใจมาก ไม่เคยคิดว่าหลวงปู่จะมอบให้ใครเลย เพราะท่านห่วงมากแทบไม่ให้ใครจับเลย ตะกรุดที่หลวงปู่ติดตัวตลอดแม้นยามนอนก็ไม่เคยถอด ได้มอบให้ท่านแม่ทัพภาคที่สอง พลโทบุญศิลป์พาดกลางไว้คุ้มกาย พร้อมสอนวิชามนต์สูบบุหรี่และให้รีบนำผ้ายันพระหุรมาน ชุดที่สองนี้ไปแจกจ่ายทหารโดยเร็วท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้มอบตะกรุด ที่องค์หลวงปู่หวงมาก โดยเฉพาะเวลาที่ท่านจำวัด ท่านจะไม่ยอมถอดเลย ท่านได้มอบให้กับแม่ทัพภาคที่สองไว้คุมกาย พร้อมสอนวิชามนต์สูบบุหรี่ และให้รีบนำผ้ายันพระโหรมาน ชุดที่สองนี้ไปแจกทหาร โดยเร็วท่านผู้ฟังครับ หลายคนก็ได้ออกมาพูดว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ท่านจึงได้สั่งว่าให้รีบนำผ้ายันนี้ไปแจกจ่ายให้กับทหารโดยเร็วก็เพราะว่าหลวงปู่ท่านเป็นห่วงเหล่าทหารหาญที่อยู่ตามชายแดน เราในฐานะ ที่เป็นประเทศที่มีการพัฒนา ประเทศไทยเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ ก็เพราะความสามัคคีของคนในชาติเท่านั้นท่านผู้ฟังครับ ภัยสงครามใดๆก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้เพราะเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ศาสนาของเราได้อุ้มชูชาติพระมหากษัตริย์ไว้ตลอดกาล เรื่องนี้น่าฟังครับ ผมได้รวบรวมพระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เรื่องหลวงตามหาบัวอริยสงฆ์กู้ชาติ โดยในหนังสือได้เขียนไว้ดังต่อไปนี้ เวลานี้ชีวิตอยู่นี่เราจะทำความดีให้โลกทั้งหลาย ได้เป็นคติตัวอย่างอันดีงาม และจะทำด้วยความเมตตาสงสาร เพราะหลังจากนี้แล้วเราตายแล้ว เราจะไม่กลับมาเกิดในโลกนี้ต่อไป เป็นตลอดอนันตกาล นั่นก็คือปณิธานอันสูงส่ง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสง่างาม ของพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตา อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี อริยสงฆ์ผู้ที่มีเมตตาธรรมอันล้นเหลือต่อประเทศชาติ และประชาชน ผู้อุทิศ สังขารอันสูงวัยของตนที่สมควรจะต้องพักผ่อน ในที่สัปปายะ แต่กลับมาเพียรเที่ยวเทศนาให้คนในชาติ รู้สึกและสำนึกถึงการเสียสละ เพื่อประเทศชาติในยามที่ประสบ กับภาวะวิกฤตอย่างหนัก จากเหนือจรดใต้ จากตะวันออกจรดตะวันตก ทุกหนทุกแห่ง และทุกก้าวของท่านที่เหยียบย่างลงพื้นแผ่นดินไทย เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาคุณอันยิ่งใหญ่ เพียงเพื่อหวังให้เราทุกคนสืบไปจนชั่วลูกชั่วหลาน ได้อาศัยอยู่บนพื้นแผ่นดินไทยอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่เป็นทาสและเสียเอกราชทางเศรษฐกิจ ให้แก่ระบบทุนนิยม แห่งโลกสมัยใหม่ เหมือนดังที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระบูรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน และเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงตามหาบัว ได้กล่าวพยากรณ์ไว้เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ว่า ในอนาคตเบื้องหน้า พระมหาบัวนี้จักทำประโยชน์ใหญ่ ให้แก่ประเทศชาติและพระศาสนา เปิดตำนานพระป่ากู้ชาติ ย้อนกลับไปครั้งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทางการเงินอย่างร้ายแรง ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบ โดยนโยบายเปิดตลาดเสรีทางการเงินของรัฐบาล พลเอกชาติชายชุนหวัน ส่งผลให้บรรดากองทุนเก็งกำไร ซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาติทางการเงินจากสหรัฐอเมริกา ใช้กลยุทธ์ที่เหนือกว่าโจมตีค่าเงินบาท เพื่อการเก็งกำไรค้าเงิน โดยธนาคารแห่งประเทศไทยเร่งนำเงินตราสำรองต่างประเทศออกมาต่อสู้ จนกระทั่งเงินตราสำรองของธนาคารแห่งประเทศไทย สูญหายไปเกือบหมดสิ้น จนรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยศ ต้องประกาศลดค่าเงินบาท อ่อนตัวอย่างต่อเนื่องจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ไปอยู่ที่ สามสิบหก บาท จนประชาชนโกรธแค้นและขับไล่ และในที่สุด นายกรัฐมนตรีชวลิตต้องลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากบริหารประเทศเพียง สิบเอ็ด เดือน อีก เก้า วัน ผลจากวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทย ประสบภาวะขาดทุนการซื้อขายเงินตราต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ธนาคารและสถาบันการเงินถูกสั่งปิด หน่วยงานภาครัฐเอกชน ตลอดจนประชาชนต่างประสบสภาวะหนี้สินพลุงพรัง แม้แต่โรงพยาบาลต่างๆ ก็ถูกตัดงบประมาณจากรัฐ ข่าวฆ่าตัวตายเกิดขึ้นรายวัน เพราะมีกิจการล้มละลาย ไม่มีเงินใช้หนี้ โรงงานและกิจการห้างร้านทยอยปิดตัวไป ตึกแถวอาคารพาณิชย์มีแต่ความรกร้างว่างเปล่า ไม่มีผู้ที่อยู่อาศัย โครงการก่อสร้างถนนหนทางกลายเป็นเศษอิฐเศษปูน ผู้คนต่างพากันตกงาน บัณฑิตจบการศึกษาก็ไม่มีงานทำ ทั่วทุกหัวระแหง มีแต่ภาพแห่งความสลดหดหู่ใจ อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย อย่างไรก็ตามในท่ามกลางสภาวะล้มละลายทางการเงินของประเทศ ซึ่งหลายคนเปรียบเปยว่าเป็นการเสียกรุงครั้งที่สาม ได้มีพระภิกษุชรารูปหนึ่งซึ่งจำศีลภาวนาอยู่ในป่าเขา เมื่อได้ทราบถึงความเดือดร้อนของบ้านเมืองแล้ว ก็ไม่อาจนิ่งดูดาย ท่านได้ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้ประชาชน ออกมาช่วยกันกอบกู้บ้านเมือง เหมือนบรรพบุรุษที่ออกมาปกป้อง และกอบกู้ชาติบ้านเมืองเมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สอง พระภิกษุชรารูปนั้นก็คือ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน โดยหลวงตาได้จัดตั้งกองทุนผ้าป่าช่วยชาติ ขึ้นเพื่อระดมทุนจากภาคประชาชน ในรูปของทองคำและเงินตราต่างประเทศ โดยมีเจตนาที่จะนำไปใส่ไว้ในคลังหลวง เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงทางการเงินของประเทศ จิตหลวงตานิมิตถึงชาติไทย ย้อนกลับไปเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะเริ่มโครงการช่วยชาติ หลวงตามหาบัวได้เล่านิมิตถึงชาติไทยให้ลูกศิษย์ฟังว่า ปกติทุกคืนเราเข้าสมาธิภาวนาเป็นวิหารธรรม แผ่เมตตาจิตแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งมวล อำนาจของจิตนี่แผ่ไปไม่มีประมาณ ทะลุแผ่นดินแผ่นฟ้าไปหมด ไม่มีอะไรมาขวางกั้น จิตที่บริสุทธิ์สะอาด ในสามแดนโลกธาตุนี้ แต่คืนนั้นจิตนี่ก็ประวัติถึงประเทศชาติบ้านเมืองที่อาศัยเกิดมาเป็นระยะเวลานาน กำลังวิกฤตด้วยหนี้สินเป็นแสนล้าน เกิดความห่วงใยห่วงสงสาร ย่นเข้ามาถึงจุดเมืองไทย ติดหนี้สิน เมืองนอกเมืองไทยจะจม ในนิมิตภาวนานั้นปรากฏว่า ประเทศชาติบ้านเมืองมืดครึ้ม ประหนึ่งว่าอุ้งหัดแห่งพญามารที่กางเล็บไว้รอบปฐพีมณฑลไทย คอยแต่จะบีบรัดผู้อยู่ภายใต้ให้ตายไปในเร็วพลัน ในจิตดวงอ่อนนิ่มพิจารณาภาวนาแผ่เมตตาออกไปทางใด มีแต่ความมืดดำปกคลุมหุ้มห่อประการหนึ่ง ว่าจะหมดหวังในแสงสว่าง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรมาขวางกั้น ทางเดินแห่งวิหารธรรมแห่งจิต ที่มีเมตตาครอบโลกนี้ได้เลย พิจารณาแผ่เมตตาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองและครั้งที่สาม พญามารตัวมืดบอดจ้องจะทำลายสรรพสัตว์บนพื้นโลก ก็หายอมรับเมตตาและอรรถธรรมอันนั้นไม่ ท่านเล่าในจิตตภาวนา กำหนดจิตพิจารณาหาใครหรือผู้ใด ที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระและจุดประกาย ให้แสงสว่างแก่ประเทศชาติที่ดำมืดครึ้มนั้นไม่เห็นมี ประหนึ่งว่าหมดหวังแล้วหนอ ชาติบ้านเมืองคราวนี้ถึงคราวจะสูญสลายสิ้นชาติและศาสนา ที่ให้ความร่มเย็นแก่โลกมาเป็นระยะเวลานาน มองไปช่องทางใดก็มีแต่ความมืดมิดปิดตา เมื่อไม่เห็นผู้ใด พอที่จะช่วยได้แล้ว จึงกำหนดจิตภาวนาย้อนเข้ามาภายในตน ปรากฏว่าแสงสว่างเพียงหิ่งห้อย จึงกำหนดจิตเข้าไปตามลำแสงอันน้อยนิดนั้น ลำแสงนั้นรูเล็ก คับแคบก็จริง แต่เมื่อกำหนดตามลำแสงนั้นออกไปจนสุดทางแห่งความมืด ที่อุ้งหัตถ์แห่งมารปกคลุม ปรากฏว่ามีแสงสว่างจ้า โล่งโปร่งสดใสเบิกบาน เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ หลวงตามหาบัวท่านเล่าต่อไปว่า แสงเพียงหิ่งห้อยนั้นคือตัวท่านเอง ท่านให้อุบายว่า งานช่วยชาติของท่านคราวนี้จะมีอยู่สองทางก็คือหนึ่ง จะเป็นทางบุญนำหมู่มหาชนเพิ่มพูนแนวทางไปสู่สวรรค์ พรหมโลกและนิพพาน และสองจะเป็นทางบาปไปนรกสำหรับผู้ที่ไม่เห็นด้วย ไม่อนุโมทนา และคิดจ้องที่จะทำลาย ลบดูดูหมิ่นเหยียดย่ำ ทำลายสกัดกั้นแนวทางเพิ่มพูนความดี คิดว่าจะได้แบกหามโลกประเทศไทยทั้งชาติ มันก็คงเป็น นิสัยวาสนา เวลานั้นเรากำลังป่วยหนักเกี่ยวกับโรคมะเร็งลำไส้ขั้นสุดท้าย ถ่ายท้องวันละสิบกว่าครั้ง หมอบอกว่าหลวงตาไม่รอด จึงมีความวิปริตวิตกว่า เราตายแบบนี้จะทำอย่างไรชาติไทยของเรา ถึงกับร้องโก้ว่า ถ้าหลวงตามหาบัวตาย หรือถ้าหลวงตาบัวยังไม่ตาย เมืองเรายังจมไม่ได้ นี่คือกำลังใจของเรา มันจะพยายามแหวกว่ายเอาให้ได้ ส่วนร่างกายไม่ต้องพูดถึงเลย มันหมดสภาพแล้ว ที่อยู่ได้ก็เพราะกำลังใจ ใจมีวิหารธรรมอย่างเดียวเท่านั้น หลวงตาปารภ หลังจากนั้นด้วยความเมตตาธรรมที่มีต่อชาติ และก็พี่น้องชาวไทย หลวงตามหาบัวได้ทำการระดมความช่วยเหลือจากพุทธศาสนิกชน ทุกหมู่เหล่าจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อกอบกู้สถานการณ์บ้านเมือง โดยเปิดตัวโครงการช่วยชาติ อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธาน ณ สวนแสงธรรม พุทธมณฑลสายสาม กรุงเทพมหานคร เพื่อปลูกจิตสำนึกของชาวไทยในยามประสบทุกข์ ให้รู้จักน้อมนำหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในใจ ทางวัตถุ หลวงตาเมตตาออกมาเป็นผู้นำในการบริจาคเงินทอง ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยทุกภาคทั่วประเทศ เพื่อนำทองคำเข้าสู่คลังหลวง และเป็นการรักษาเสถียรภาพทางการเงินให้มั่นคงปลอดภัย และเป็นหลักประกันของชาติ และวันนั้นหลวงตาได้เทศแก่ทุกคนที่สวนแสงธรรมตอนหนึ่ง ใจความว่า ดูสภาพของเมืองไทยแล้วพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย ต่างคนต่างมีความทุกข์ร้อนทุกข์หย่อมยากกันไปโดยลำดับลำดา ไม่ว่าสถานที่ใด ก็ทนใจอยู่ไม่ได้ จึงต้องออกความคิดความเห็นในแง่ต่างๆ ที่จะนำชาติไทยของเรา ให้เป็นไปด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัย หาทางใดก็ไม่เจอตามความสามารถ ความคิดอ่านของตัวเอง หาแล้วหาเล่า หาไม่เจอสุดท้ายเลยต้องเอาหลวงตาบัวเป็นตัวประกัน นำพี่น้องทั้งหลายเพื่อจะบริจาคทรัพย์ที่มีอยู่ของตน เข้าช่วยชาติของเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ นี่แหละเริ่มต้นเหตุเป็นอย่างนี้ จึงได้ออกประกาศตน จากวันนั้นหลวงตาได้เคลื่อน ทัพแห่งธรรม เรียกว่าออกบิณฑบาตกู้ชาติ โดยหลวงตาปรารภว่า จำเป็นจะต้องอาศัยความสามัคคีของพี่น้องชาวไทยทุกคน ให้ต่างเสียสละช่วยกันอย่างจริงจัง และเมื่อคำปรารภดังกล่าว กระจายออกสู่สังคมกว้างขวางขึ้น ผู้เคารพศรัทธาท่าน และผู้ที่มีความรักชาติเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว ต่างออกมาแสดงน้ำใจสละเงินทองช่วยกัน เมื่อคณะบุคคลต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศรับรู้มากขึ้น น้ำใจแห่งความรักชาติก็เริ่มทยอยหลั่งไหลมากันอย่างไม่ขาดสาย อย่างไรก็ตาม เนื่องด้วยความเมตตาสงสารของท่าน ต่อพี่น้องชาวไทย แม้นจะชราภาพหรือเหน็ดเหนื่อยเพียงใด ท่านก็อุตส่าห์ฝืนสังขารไปแสดงธรรมเทศนา ท่ามกลางความห่วงใยของลูกศิษย์พระเณรฆราวาสเกี่ยวกับสุขภาพของท่าน แต่ไม่มีใครสามารถทัดทานความเมตตาของท่านได้ เพราะการที่ประเทศชาติและประชาชน ต้องประสบกับเคราะห์กรรมในครั้งนี้ ทำให้หลวงตาไม่อาจจะนิ่งเฉยอยู่ได้ด้วยเมตตาธรรม แม้จะชราภาพโดยวัยขณะนั้น แปดสิบสี่ ปี และทั้งธาตุขันธ์ร่างกายยังมีโรคภัยเข้าเบียดเบียน ต้องถ่ายท้องถึงวันละ เจ็ดถึงแปด ครั้งต่อเนื่องกัน เป็นระยะเวลาถึง แปด เดือนเต็ม อาการถ่ายท้องของท่าน ก็ยังไม่ดีขึ้นแต่อย่างใด ระยะนั้นหลวงตาจึงดูซูบผอมหมดเรี่ยวแรง แม้จะเดินจากกุฏิไปศาลาเพียง สามสิบถึงสี่สิบ เมตร ก็ยังโซเซแทบจะเดินไม่ไหว ถึงกับทำให้หลวงตาตกลงปลงใจแล้วว่า จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ทันเข้าพรรษาปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อย่างแน่นอน จากนั้นท่านสั่งให้พระทำเมรุ แบบเรียบง่ายเพื่อเตรียมไว้เผาศพองค์ท่านเอง อย่างไรก็ตาม อุปสรรคกีดขวางทางกู้ชาติของหลวงตา ก็มิได้มีเพียงเท่านั้น ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังฉันภัตตาหารเช้า หลวงตาได้เดินทางโดยรถตู้ ไปแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้ง และบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลในอำเภอใกล้เคียง ระหว่างทางได้ประสบอุบัติเหตุกระทันหัน เป็นเหตุให้หลวงตาได้รับบาดเจ็บกระดูกแขนขวาแตก ต้องเยียวยารักษาอยู่หลายเดือน กว่าจะหายเป็นปกติ ซึ่งในระยะนั้น คณะศิษย์ได้กราบขอให้หลวงตายุติการช่วยชาติ เพราะห่วงสุขภาพหลวงตา โดยเฉพาะเพิ่งประสบอุบัติเหตุมา แต่ด้วยความเมตตาต่อชาติบ้านเมือง มีน้ำหนักมากกว่า หลวงตาจึงยืนยันจะดำเนินต่อไป พร้อมให้เหตุผลว่า แม้หลวงตาจะประสบอุบัติเหตุกระดูกแขนแตกพิกลพิการเช่นนี้ หลวงตายังไม่รู้สึกห่วงตัวเองยิ่งกว่าชาติไทยของเรา เราห่วงชาติไทยเราจริงๆนะ เราติดหนี้เขาถึงขนาดที่ว่า เมืองไทยเราจะจมในปีสี่สิบ เป็นปีที่ร้อนมากที่สุดสำหรับเมืองไทยเรา ร้อนเข้าไปถึงศาสนา ร้อนเข้ามาหาหลวงตาถึงขนาดร้องโก้กเลย หลวงตาบวชมาก็ไม่เคยโก้กแบบสะเทือนมาทั่วประเทศไทยนี้ ในสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนั้น หลวงตามหาบัวได้ปลุกขวัญกำลังใจของคนไทย และร่วมสืบทอดเจตนารมณ์จากบรรพบุรุษ ในการระดมเงินบริจาคเพื่อเพิ่มทุนและปกป้อง คลังหลวงไว้เท่าชีวิต ด้วยมุ่งหวังเพียงเพื่อความร่มเย็น เป็นสุข อย่างสงบมั่นคงของสังคมไทย และไม่นานหลวงตามหาบัวก็สามารถรวบรวมทองคำและเงินสกุลต่างๆ เข้าคลังหลวงของประเทศ มูลค่ามหาศาลอย่างที่ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ชาติไทยในโลก และด้วยความมุ่งมั่นจริงจังของหลวงตา ส่งผลให้การช่วยชาติของท่าน คิดมูลค่าเป็นตัวเงินจำนวนมากมายมหาศาล อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติชีวิตของบุคคลใดในประเทศ ขณะที่เงินดอลลาร์และก็ทองคำบริจาคจำนวนนี้ มาจากน้ำใจชาวไทยทั้งชาติ นับตั้งแต่พระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน พ่อค้าประชาชน ตลอดจนพระสงฆ์ทั่วประเทศร่วมกันเสียสละเพื่อชาติ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ